กรณีของการเจาะลึกเส้นทางการเงินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์มาที่วัดพระธรรมกาย และก็มีการกล่าวหานะครับว่าพระทัตตชีโวนั้นได้มีการนำเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ยกว่าพันล้านเนี่ยนะครับไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่งเข้าข่ายการกระทำความผิดทั้งฟอกเงินและการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยนะครับในเคสนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับต้องให้เครดิตนะครับกับหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับที่ทำการแจกแจงข้อมูลออกมาอย่างละเอียดยิบ
ใช่
และก็มีการชี้เป้าว่าผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องบริษัทและก็ตัวบุคคลนั้นประกอบไปด้วยใครอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้มีการตรวจสอบออกมานั้นเนี่ยนะครับทางสำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกายนะครับก็ออกมาปฏิเสธแบบง่ายๆนะครับก็คือว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ทำอย่างที่มีการกล่าวหากันแต่ประการใดนะครับแล้วก็ใช้วิธีการอันถนัดถนีของวัดพระธรรมกายก็คือทำแบนเนอร์แล้วก็นี่แหละฮะเอาไปแชร์ใน
อ่า อืม
Facebook ว่านี่เป็นการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จ 1 2 3 4 นะครับเท็จหรือไม่เท็จเนี่ยไม่รู้ล่ะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องมาดูด้วยตรรกะของเหตุและผลว่ามันมีความเป็นไปได้หรือไม่ไม่เสียเวลานะฮะคุณผู้ชมครับผมจะไล่เรียงให้ฟังดังต่อไปนี้ หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจสื่อในเครือสปริงกรุ๊ปฉบับที่ 3244 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 มีนาคมที่ผ่านมานะครับได้เปิดเผยข้อมูลโดยจั่วหัวเอาไว้ว่าตะลึงเงินบริจาควัดพระธรรมกายนับพันล้านถูกโยกไปเปิดบัญชีผ่านทางบล. Land and House ซื้อขายหุ้นกลุ่ม Land and House Home Pro Bank Land และหุ้นในมือของเสี่ยสองกระทรวงยุติธรรมพบเสียหายหนัก
โดยระบุต่อค่ะว่าคดีการรับของโจรและฟอกเงินที่เจ้าหน้าที่กล่าวหาพระธัมมชโย อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย รวมทั้งคดีในเครือข่ายของวัดพระธรรมกายมีหลายคดี มีความชัดเจนมากขึ้น ทั้งคดีพระระดับรักษาการเจ้าอาวาสที่มีหน้าที่รักษาทรัพย์สินหรือเงินบริจาคที่ได้มาเป็นสมบัติของวัดตามพรบคณะสงฆ์แต่ว่ามีการโยกเงินออกไปซื้อหุ้นซื้อขายหุ้นสร้างความเสียหายให้กับวัด ซึ่งถือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ค่ะ รายงานยังระบุต่อค่ะว่าแหล่งข่าวจากกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของวัดพระธรรมกายตำบลคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีของกรมสอบสวนคดีพิเศษและสำนักงานอัยการสูงสุดพบว่าในคดีรับเช็คของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์ที่นายสุภชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์นำมามอบให้กับพระชัยบูรณ์สุทธิผลหรือพระธัมมชโยวัดพระธรรมกายในช่วงระหว่างปี 2552 ถึง ปี 2555 มีจำนวน 13 ฉบับเป็นเงิน 768.4 ล้านบาทจากเงินที่มีการยักยอกมาบริจาคให้วัดพระธรรมกาย 1,400 ล้านบาทค่ะ ปรากฏว่าในระหว่างปี 2553 ถึง 2559 ผู้บริหารวัดพระธรรมกายได้โอนเงินให้กับเจ้าหน้าที่การเงินกลุ่มหนึ่งนำไปเล่นหุ้นโดยเฉพาะหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มบริษัท Land and House อาทิหุ้นบริษัท Home Product Center หุ้นบริษัท Land and House หุ้นบริษัท Asian Property ซึ่งปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท AP Thailand หุ้นบริษัท LS Financial Group นอกจากนี้ยังแบ่งไปเล่นหุ้นในกลุ่มที่ไปเกี่ยวพันกับนายสองวัชระศรีโรจน์หรือเสี่ยโทนี่อาทิเช่นหุ้นบริษัท International Engineering ที่มีนางสันจุธาวิชาวุฒิหลานสาวของเสี่ยสองเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่หุ้นบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวม MFC ที่นายสองถือหุ้นเป็นอันดับ 4 รวม 4.3 ล้านหุ้นคิดเป็น 3.5% ด้วยค่ะ
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับได้มีการเปิดหน้าชกต้องใช้คำว่าแบบนั้นฐานเศรษฐกิจเปิดหน้าชกนะครับเพราะว่าได้มีการพาดพิงตัวบุคคลเนี่ยออกมาอย่างชัดเจน
ค่ะ
เริ่มต้นที่ประเด็นที่1ก่อนนะครับอันนี้ผมต้องย้ำทวนบ่อยๆเพราะว่าเงินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับจุดกำเนิดเนี่ยมาจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
ใช่ค่ะ
เป็นเงินของพี่น้องประชาชนที่เขาเอามาฝากที่เขาเอามาลงทุนโดยเฉพาะคนที่เกษียณอายุราชการเป็นเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตที่ผ่านมาร้องห่มร้องไห้บางคนเนี่ยนะครับถึงขนาดคิดสั้นอยากจะฆ่าตัวตายเพราะไม่เหลือเงินสักบาทสักแดงแล้วนะครับไปโกงเงินของพี่น้องประชาชนมาแล้วถ้าทำกันจริงๆก็คือว่าเอาไปทำมาหารับประทานกันแบบนี้เนี่ยนะครับก็ต้องใช้คำว่า ใจคุณเนี่ยนะครับมันคับแคบมันทำด้วยอะไรอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้ทีนี้เนี่ยนะครับพอเอาเงินจากสหกรณ์มาปุ๊บเนี่ยก็เข้ามาที่ธรรมกาย
ค่ะ
ผมต้องใช้คำว่าเข้ามาที่ธรรมกายนะครับเพราะว่าเวลามันเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาหลายแบบนะครับแบบแรกโอนให้กับธรรมชโยแบบ2โอนให้กับมูลนิธิแบบ3โอนเข้าวัดนะครับถ้าโอนธรรมชโยก็เป็นส่วนบุคคลถ้าโอนให้กับมูลนิธิก็เป็นส่วนบุคคลในนามนิติบุคคลไม่ใช่ของรัฐแต่ถ้าโอนเข้ามาในนามวัดเนี่ยก็ต้องเป็นของแผ่นดินแต่ปรากฏว่า ผู้บริหารของวัดเนี่ยนะครับก็เอาเงินจากทั้งหมดเนี่ยนะครับแยกจำแนกแบ่งส่วนเอาไปลงทุนนะครับถ้าดึงมาจากของวัดเนี่ยอันนี้ผิด157ด้วยแต่ถ้าไม่ได้ดึงมาจากของวัดดึงมาจากส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะโดนคดีในฐานรับของโจรแล้วก็ฟอกเงิน
ใช่ค่ะ
มีการระบุออกมาตามรายชื่อผมคงต้องไม่อ่านผมคงไม่ต้องอ่านย้ำนะครับขึ้น CG มาให้เห็นรายชื่อของบริษัทต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่เอาเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์และปรากฏรายชื่อนี่ไงครับสองสอก็คือนายสองนะครับกับนางสันจุธาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏรายชื่อออกมาอย่างชัดเจนฐานเศรษฐกิจยังฉายภาพต่อนะครับหลังจากที่รับเงินมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าก็ไปตรวจสอบดัชนีของหุ้นที่ได้มีการไปซื้อและก็มีการลงทุน
ค่ะ ค่ะ
โดยราคาหุ้นของบริษัท6แห่งดังกล่าวนี่นะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นเนี่ยพบว่า ราคาหุ้นส่วนใหญ่ปรับตัวขึ้นสูงสุดในปี 2556 เช่น
ใช่ค่ะ
AP ราคาสูงสุดที่ 10 บาท 70 สตางค์ ณ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2556 LH สูงสุดที่
อืม
14 บาท 10 สตางค์ ในวันที่ 18 มีนาคมปีเดียวกันนั้นนะครับ HM Pro ขึ้นไปสูงสุดที่ 17.40 บาท วันที่ 2 เมษายน 2556 MFC ราคาสูงสุดที่ 58 บาท ณ วันที่ 5 มิถุนายน ปี 56 ส่วน LH Bank ขึ้นสูงสุดเมื่อวันที่ขึ้นสูงสุดที่ 2 บาท 28 สตางค์ในวันที่ 10 พฤศจิกายนปีถัดมาก็คือปี 57 และ IEC ขึ้นสูงสุดที่ 0.09 บาทในวันที่ 28 ตุลาคมปี 2557 อันนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่ให้เห็นนะครับว่าเอาไปลงทุนแล้วหุ้นมีการเจริญเติบโตอย่างไรกันบ้าง
อ่า หุ้นขึ้นนะคะ
ทั้งนี้นะครับข้อมูลทางการเงินที่มีการตรวจสอบพบนะครับว่าก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ของวัดและผู้ที่เกี่ยวข้อง
อืม
มีการนำเงินเนี่ยนะครับไปเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นผ่านทางโบรกเกอร์ 2-3 แห่ง วงเงินรวมกันทั้งสิ้นกว่า 1,300 ล้านบาท ต่อมามีการปิดบัญชีในโบรกเกอร์อื่นๆ และก็มีการโอนเงินไปเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นกับบริษัทหลักทรัพย์ Land and House จำกัดมหาชน หรือบล. LH จนสร้างความเสียหายให้กับการเงินของวัดพระธรรมกายกว่า 1,000 ล้านบาทแหล่งข่าวกล่าวอีกนะครับว่าพฤติกรรมการซื้อขายหุ้นมีความเกี่ยวพันกับ อดีตพระราชภาวนาจารย์ที่ถูกถอดสมณศักดิ์หรือว่าพระทัตตชีโวและพระธรรมชโยถือเป็นการกระทำผิดทั้งพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ประกอบกับกฎกระทรวงเรื่องการเก็บรักษาเงินของวัดนะครับคุณผู้ชมครับยังไม่จบเท่านั้นนะครับทั้งนี้ในช่วงที่เกิดเหตุระหว่างปี 53 ถึงปี 59 ทำกันเป็นล่ำเป็นสันนะครับพระทัตตชีโวอยู่ในตำแหน่งรักษาการแทนเจ้าวาดวัดพระธรรมกายเป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ในมาตรา
อืม
45 และก็มีอำนาจหน้าที่ตามมาตรา 37 38 แต่ก็ไม่ได้ปฏิบัติตามจึงเข้าข่ายการกระทำความผิดในการฝ่าฝืนต่อกฎกระทรวงซึ่งออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2505 กรณีการดำเนินกิจการของวัดเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ได้มาเป็นศาสนสมบัติของวัดแต่กลับไม่ได้ดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายจนทำให้เกิดความเสียหายกับวัดจำนวนมากดังนั้นพระทัตตชีโวย้ำว่าจะต้องถูกดำเนินคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ข้อมูลทั้งหมดนี้ทางกระทรวงยุติธรรมนะครับและก็สำนักงานพระพุทธศาสนาได้รายงานให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรับทราบเป็นที่เรียบร้อยและเป็นฐานข้อมูลที่นำไปสู่การปลดสมณศักดิ์พระทัตตชีโวเพราะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโอนเงินที่นายสุภชัยยักยอกมาจากสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์จากผู้ฝากเงินกว่า
ค่ะ
50,000 คนที่ยังถอนเงินไม่ได้แต่มีการถูกโยกออกไปเล่นหุ้นคุณผู้ชมครับ
อ่า
ถ้าเราพิจารณาตามข้อมูลที่ปรากฏนะครับวันนี้อันนี้ย้ำนะครับว่าฐานเศรษฐกิจเนี่ยเปิดหน้าชกเลยเพราะมีการกล่าวหาตัวบุคคลเนี่ยคือเป็นข้อมูลที่กล่าวหาแล้วก็จริงๆเนี่ยนะครับถ้าตัวบุคคลที่เกี่ยวข้องไล่ตั้งแต่พระธรรมชโยพระทัตตชีโว สองสอตามที่ปรากฏอยู่ในรายชื่อถ้าเห็นว่าตนเองไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงๆก็สามารถเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้เช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่มาปฏิเสธแบบง่าย
อืม
ๆวัดพระธรรมกายปฏิเสธง่ายๆยังไงฮะรู้ไหมฮะก็คือเนี่ยทีมงานขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับขึ้นวิดีโอวอลมาหน่อย
อ่ะ
คือมันไม่สมเหตุสมผล ในแง่ของการชี้แจง นะครับระดับวัดพระธรรมกายระดับเรียกตัวเองว่าเป็นสำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกาย
นี่ค่ะ
ทำแค่นี้ ก็คือวัดพระธรรมกายปฏิเสธข่าวเงินวัดไปเล่นหุ้น
อ่า
นะครับ ลงชื่อสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย 15 มีนาคมปี 60 ก็มีภาพของแถลงการ 2 บรรทัด ลงชื่อเพิ่มเติมก็เป็น 3-4 บรรทัด
อ่า
นิดเดียวทีมงานซูมเข้ามานะครับนิดเดียวนี่
ค่ะ
ชี้แจงแบบนี้ แล้วก็ไปเอา ภาพของฐานเศรษฐกิจนะครับแล้วก็มาทำเป็นแบนเนอร์ขึ้นข้อความว่าข้อมูลเป็นเท็จแค่นี้ วันนี้เนี่ยนะครับ สังคมนะ สังคมลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรมกายแล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยนะครับต้องร่วมกันเรียกร้องให้วัดพระธรรมกายเนี่ยเปิดเผยบัญชีการรับและก็การจ่ายเงินเนี่ยนะครับให้กับคนไทยทั้งประเทศได้รับทราบ
ใช่
ตรงนั้นแหละฮะคุณชนุตราคุณผู้ชมครับมันจะเป็นความกระจ่างที่สุด นะครับในแง่ของการชี้แจงก็เปิดเผยออกมานะครับมันไม่ใช่เงินส่วนตัวของใครไม่ใช่เหรอ การเปิดเผยออกมามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธรรมกายซะด้วยซ้ำไป เรื่องของการเรียกร้องให้มีการเปิดบัญชีของวัดนะซึ่งจริงๆเนี่ยต้องทำเพราะวัดเนี่ยเป็นศาสนสมบัติเป็นของหลวงเป็นของแผ่นดินแต่วัดพระธรรมกายก็ไม่เคยเลยนะครับที่จะเปิดเผยรายรับแล้วก็รายจ่ายออกมาอันนั้นเป็นกรณีของวัดส่วนกรณีของบุคคลและก็นิติบุคคลซึ่งในที่นี้หมายถึง 1. พระธรรมชโยนั้นเงินก็คงเยอะท่านจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยอันนี้เราก็ไปบังคับท่านไม่ได้แต่ว่าในฐานะที่ท่านครองสมณเพศเนี่ยนะครับจะไปเก็บเงินเก็บทองไว้ในบัญชีส่วนตัวเนี่ยให้มันเยอะแยะทำไม
ถูกค่ะ
นะครับเป็นพระเนี่ยมันก็ไม่ควรอยู่แล้ว
อ่ะ
อันนี้ก็ควรเปิดเผยด้วยหรือไม่สองก็คือมูลนิธิอันนี้ตัวใหญ่เลยฮะ
อืม
มูลนิธิเนี่ยมีเยอะมากนะครับเพราะนั้นเนี่ย กฎหมายนะครับกระทรวงมหาดไทยก็ต้องเข้าไปดำเนินการในการเปิดเผยกันออกมา ว่ารายรับรายจ่ายเป็นอย่างไรนะครับคือมันเห็นนี่คุณชนุตราเงินเข้ามา1,000นะครับเอาไปก่อสร้างตรงนั้นเอาไปก่อสร้างตรงนี้กี่บาทกี่สตางค์มันรู้หมดนะครับถ้าท่านไม่ได้โยกเอาไปเล่นหุ้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีรายจ่ายตรงนั้นเนี่ยออกมาอย่างแน่นอนแต่ถ้าท่านโยกไป มันก็จะ เห็นกันซึ่งหน้าตรงนั้นไม่ใช่มาชี้แจงอยู่แค่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ ที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายไม่เคยชี้แจงรายละเอียดพวกนี้เลย มันมีแต่คนที่ทำอะไรผิดเท่านั้นแหละครับที่พยายามจะปกปิดบางอย่าง ถ้าคนที่ทำถูกต้องอยู่เสมอๆนะครับเขาก็พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลตัวเลขทุกอย่าง
ชี้แจงได้อยู่แล้วค่ะ
ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบจริงหรือไม่จริงครับวันนี้คุณชนุตราคุณผู้ชมครับ คนที่ควรเรียกร้องให้ธรรมกายเนี่ยเปิดเผยบัญชีมากที่สุดเนี่ยนะครับคือลูกศิษย์ธรรมกายซะด้วยซ้ำไปนะครับลูกศิษย์ธรรมกายที่บริจาคเงินทุกบาททุกสตางค์บางคนถึงขนาดไปปิดบัญชีตัวเองเพื่อเอาเงินไปบริจาคให้กับธรรมกายเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านไปหวาดระแวงผู้บริหารวัดของท่านหรอกครับแต่เพื่อความสบายใจไงครับวัดเนี่ยก็ควรแสดงความบริสุทธิ์ใจกับพวกท่านด้วยการแจกแจงว่าญาติโยมที่ญาติโยมเอาเงินมาบริจาคให้กับวัดให้กับอาตมานี่อาตมาไม่ได้เอาไปใช้ไม่ดีนะ
อืม
อาตมาเอาไปใช้1 2 3 4แบบนี้
ค่ะ
อันนี้แนะนำเลยนะครับว่าลูกศิษย์วัดพระธรรมกายเนี่ยก็ควรที่จะมีความรู้สึกแบบนี้บ้างนะครับไม่ใช่มีหน้าที่ควักอย่างเดียวควักอย่างเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่าเงินของตนเองนั้นถูกนำไปใช้ในทางที่ถูกในทางที่ต้องหรือไม่นะครับสติครับลูกศิษย์ลูกหาวัดพระธรรมกายขอแค่ได้ดูขอแค่ได้เห็นถ้าท่านจะเชื่อมั่นในตัววัดเชื่อมั่นในตัวมูลนิธิเชื่อมั่นในตัวหลวงพ่อถึงขนาดยอมตายแทนกันได้เนี่ยนะครับนั่นก็ว่าไปแต่ควรขอดูนะครับทีนี้ขั้นตอนการดำเนินการต่อจากนี้นะครับมีการเปิดเผย
ค่ะ
ออกมาจากผู้อำนวยการฝ่ายเลขาธิการและสื่อสารองค์กรของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากรต.นะครับโดยคุณปริยะเตชะมวลไวยวิทย์ บอกว่าขณะนี้กรต.ประสานความร่วมมือกับทาง DSI แล้วนะครับถ้ามีการขอข้อมูลทางการเงินก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบการซื้อขายหุ้นของวัดพระธรรมกายนะครับทั้งในรูปของบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลที่ใช้บัญชีไปซื้อขายหุ้นตามหลักของตลาดทุนไม่มีข้อห้ามว่าคนเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นจะเป็นพระหรือว่าวัดนะครับ
อ่า
คือมันไม่ได้ผิดในความหมายของการ ไปเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นในนามพระหรือว่าในนามวัดแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องความเหมาะสมก่อนอันนี้ข้อแรกนะครับและมันจะไม่มีปัญหาอะไรลึกลับซับซ้อนนะครับถ้าเงินเนี่ย ไม่ได้เป็นเงินที่ไปโกงเข้ามาไงฮะ
ใช่
และมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับถ้าไม่เอาเงินของวัดเนี่ย ไปเล่นหุ้น ลองนึกสภาพดูนะครับคุณผู้ชมครับอีกหน่อยเนี่ยนะครับ วัดทั่วประเทศไทย ถ้าพูดในแง่ของรายรับเนี่ยนะกับรายจ่ายเนี่ยนะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากพูดคำคำนี้ออกมาแต่มันเป็นความจริงนะครับถือว่าเป็นสถาบันนะถือว่าเป็นองค์กรนะครับถ้าพูดถึงตัวเลขนะที่ ทำกำไรเนี่ย ดีที่สุด เพราะไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
มี product เป็นความศรัทธาเป็นความเชื่อ ของพุทธศาสนิกชน เดินเข้าวัดปุ๊บก็ควักแล้วคุณชนุตรา
บริจาคเงิน
นะเดินเข้าวัดปุ๊บมันก็ควักแล้วเดินเข้าวัดปุ๊บมันก็ควักแล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย เงินของวัดเนี่ย นะครับ ถ้าหากในอนาคตเนี่ยหลวงพ่อหรือว่ายาวัจกรหรือว่ามัคคทายก เที่ยวนำเงินของวัดเนี่ยไปลงทุนต่างๆอย่าว่าแต่ตลาดหลักทรัพย์เลยครับเอาไปลงทุนในแง่มุมต่างๆเนี่ยนะครับ ถามก่อนครับว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่ เงินของวัดเนี่ยมันเป็นศาสนสมบัติแล้วก็เป็นทรัพย์สินของแผ่นดินอันนี้ต้องย้ำกันก่อนนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับควรถูกยกระดับเข้าสู่ระบบการสังคายนาวัดทั่วประเทศเลยนะครับว่ามีการบริหารจัดการเงินเนี่ยอย่างไรต้องมีการแจกแจงให้หน่วยงานของรัฐทราบต้องมีการแจกแจงให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยนะครับได้รับทราบกันด้วยเพราะตอนนี้วัดหลายแห่งในประเทศไทยหนักไปในทางพุทธพาณิชย์ เข้าวัดไปเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าจะจกกระเป๋าไหนเลยนะครับเพราะว่ามีรูให้หยอดเงินเนี่ยเต็มไปหมดนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
เอาละฮะคุณผู้ชมครับปิดท้ายเบรกนี้ไปดู คำชี้แจงนะครับของบล. Land and House ซึ่งเป็นการชี้แจงผ่านทางแหล่งข่าวนะครับว่ายังไงคุณชนุตรา
ตอนนี้นะคะแลนด์เฮาส์บอกเลยค่ะว่าไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลของลูกค้าได้เลยนะคะที่ไปซื้อหุ้นต่อสาธารณะได้ค่ะแต่ว่าถ้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือว่า DSI ประสานมาสามารถให้ข้อมูลกับตลาดหลักทรัพย์ได้นะคะเพราะถ้าเปิดเผยจะมีผลต่อสำนวนทางคดีนั่นเองค่ะ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับก็เป็น Land and House นะครับบอกว่าถ้าอยู่ๆจะมาเปิดเลยก็คงไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
เพราะมีผลกระทบต่อผู้ถือหุ้นแล้วก็ลูกค้าคนอื่นๆนะครับแต่ว่าถ้ามีหมายจากศาลมีหมายจากปปง DSI หรือว่ากรต.ก็ตามแต่ก็คงต้องไปให้ข้อมูลนะครับกับเจ้าหน้าที่เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจของบล. Land and House นะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับก็ต้องเรียกว่าต้องตามกันต่ออย่างใกล้ชิดและผมย้ำก่อนปิดเบรกนี้นะครับว่าเคสนี้เป็นการเข้ามาดำเนินการโดยปปงร่วมกับ DSI
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยนะครับข้อมูลทางการเงินใดๆนะคุณชนุตราครับข้อมูลทางการเงินใดๆที่ ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินที่ทำผิดกฎหมายมันจะถูกอายัด มันจะถูกยึด และหุ้นของบริษัทเหล่านี้เนี่ยในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยรับรองครับเกิดอาการสั่นไหวแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับความเปราะบางมันสูงและท้ายที่สุดถ้าหากว่ามีการยึดทรัพย์หรือว่าอายัดทรัพย์สินของวัดพระธรรมกายเกิดขึ้นนั่นเท่ากับว่าถึงเวลาล่มสลายอีกทางหนึ่งด้วยนะครับของวัดพระธรรมกาย